เชื่อใจในโลกและเชื่อใจในจักรวาลแล้ว เธอจะคิดแบบนี้ว่า ไม่เป็นไร ถ้าเขาใช่ ยังไงเขาก็ติดต่อมา ถ้าเขาคือคนคนนั้นของเราจริงๆ ยังไงเขาก็ติดต่อมา แต่ถ้าสุดท้ายเขาไม่ติดต่อมา ก็แปลว่าเขาไม่ใช่ ซึ่งจักรวาลได้ทำหน้าที่ของเขาแล้วในการปัดคนนี้ออกไป ทุกอย่างคือที่เกิดขึ้นดีทั้งหมดดีทั้งนั้น
If the sun refused to shine, baby, if I was still your lover.
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พี่แอลก็ ทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันมีสิ่งหนึ่งที่พี่แอลว่า หลายคนผู้หญิงหลายคนนะ ที่พี่คุยด้วยหลายๆคนจากที่แบบเปิดสอนเปิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาคุยด้วยกันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะติดเรื่อง control เราจะเป็นคน control freak control freak คืออยากให้ทุกอย่างเป็นไปได้อย่างใจเราทุกอย่าง แล้วรู้ไหมว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันคือตัวที่บล็อก feminine energy ของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้คอนเทนต์จะเป็นเกี่ยวกับการค่อยๆปลดปล่อยถ้าเรา unlock เรื่องนี้ได้การที่เรา unlock การที่เราจะสามารถทำให้เรา unlock feminine energy ของตัวเองออกมาได้ unlock อ่ะมันคือการที่เขาบอกว่า ซึ่งอันเนี้ยพี่เอาไปฟังเป็นคอนเทนต์ของฝรั่งเนาะแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะสิ่งที่มันทำให้เราอะไม่สามารถเข้าไปอยู่ในหมวดหมู่ของ feminine ได้อย่าง 100% เพราะเราติดนิสัยเป็น control freak control freak โดยเฉพาะนิสัยเนี้ยจะติดกับคนที่ส่วนใหญ่แล้วนะ ส่วนใหญ่แล้วจะติดกับผู้หญิงที่เป็นผู้หญิง working woman ผู้หญิงที่แบบต้อง manage ต้อง organize เท่าที่ฉันคุยเลยนะ ต้อง manage ต้อง organize ต้องทำอะไรต้องวางแผน ต้องอะไรเงี้ย มันจะเป็นการเพราะเราฝึกนิสัยการควบคุมโดยปกติในชีวิต มันเลยทำให้เราอะเป็น control freak แล้วมันจากที่ทำงานมันกลายมาเป็นที่บ้านในชีวิตประจำวัน เราจะกลายมาเป็น control ทุกอย่างให้เป็นไปตามที่เราต้องการ ทีนี้มาลองสังเกตดูว่าพวกเราเป็นแบบนี้หรือเปล่า เขาบอกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ที่รู้สึกแบบ burnout รู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า รู้สึกแบบกังวล รู้สึกคิดมาก รู้สึก overthinking over analyze blah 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 พวกเนี้ย ส่วนใหญ่จะเกิดจากเราชอบควบคุม เราต้องการควบคุมให้สถานการณ์ต่างๆ มันเป็นไปตามที่เราต้องการให้มันเป็น ความ control เนี่ยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่เราพยายามที่จะ มันเกิดเอาจริงๆอะความทับซ้อนของมันคือ การที่เราควบคุมพยายามควบคุมทุกอย่างอะเพราะเรากลัว นั่นคืออารมณ์ที่มันทับซ้อน ที่นี่ถามว่าเรากลัวอะไร ทำไมเราถึงบอกว่าเพราะกลัวเราถึง control เพราะว่าพอเรารู้สึกกลัวว่ามันจะเกิดสิ่งนั้นเกิดสิ่งนี้แผน1แผน2มันคล้ายๆกันเลยใครทำงานที่มันเป็นแบบการ manage จะรู้เลยว่าเวลาที่เราวางแผนอะไรมันจะมีแผน1แผน2แผน3แผน4เพราะมันคือการจัดการเราจะวางแผนสำหรับถ้ามันเป็น อันนี้คือแผนสำหรับการทำธุรกิจเลยนะ ถ้ามันไปทางนี้แล้วมันไม่ได้อ้าวแผน2คืออะไร แผน3คืออะไร แผน4คืออะไร นี่คือการ control ทีนี้เหมือนกัน เรา พอมาอยู่ใน part ของ personal ของตัวของชีวิตเราอะเราจะพยายามทำให้ทุกอย่างมัน work ตามที่เราต้องการ เรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเขาแบบ สมมตินะ เราคุยกับใครสักคนแล้วเราพยายามควบคุมตัวเองหนึ่งควบคุมตัวเองไม่ให้ไปรู้สึกกับเขาเยอะ ก็เกิดจากความกลัว ควบคุมตัวเองไม่ให้แสดงออกความรู้สึกกับเขาเยอะ ก็คือความกลัว ควบคุมตัวเองเพื่อให้เขาเป็นไปตามที่เราต้องการ ก็เกิดจากความกลัว ทุกอย่างเกิดจากความกลัวทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะสามารถทำลายความรู้สึกกลัวของเรา หรือว่าทำลายการ control ของเรา เปลี่ยนโหมดจาก control control มันเป็น masculine energy นะทุกคน มันอยู่ในโหมดของการไล่ล่า เพราะฉะนั้นการที่เราจะสามารถ drop มันลงได้เนี่ย คือเราต้องกลับมาเห็นก่อนว่าไอ้ความกลัวที่เรากลัว คือเรากลัวอะไร กลับมาถามตัวเองนะ กลัวอะไร มีอะไรที่ทำให้เราไม่เชื่อมั่นในสิ่งนั้น เพราะฉะนั้น way ที่เราจะสามารถออกจากความกลัวหรือการ control ได้ คือการที่เราต้อง เชื่อใจ หรือการที่เราต้อง surrender ก็คือการศิโรราบนั่นเอง ทีเนี้ยถามว่าแล้วเราจะทำยังไงเราถึงจะสามารถหยุด control ได้ เราต้องกลับมาถามก่อนว่าไอ้ที่เรา control อยู่เรา control เพราะอะไร แล้วเรากลัวอะไร แล้วเหตุผลอะไรเราถึงกลัว ต้องถามตัวเองแบบนั้นว่าเหตุผลอะไรเราถึงกลัว ถ้าสมมติว่าเราเคยเจอความสัมพันธ์ที่แบบ ก็ถ้าฉันไม่โทรหาเขาทุกครั้ง ไม่โทรสอบถามว่าเขาอยู่ที่ไหน บางทีก็อาจจะมีคนอื่น ซึ่งมันเกิดจากเดิมทีเราเคยเจอความสัมพันธ์ในอดีตที่มันเป็นแบบนั้น เราต้องกลับมา อยู่ในปัจจุบันขณะให้ได้ว่าปัจจุบันนี้ ความสัมพันธ์นี้กับความสัมพันธ์ที่แล้วมันเป็นคนละอันกัน มันไม่ใช่อันเดียวกัน และเหมือนกัน ปัจจุบันนี้ฉันในเวอร์ชันนี้กับฉันในเวอร์ชันเมื่อวานคนละคนกัน ทุกอย่างมันใหม่หมดมันคือเราเติบโตทุกๆวัน เพราะฉะนั้นกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้ สอบถามตัวเองให้ได้ว่าไอ้ที่ฉันกลัวเนี่ยฉันกลัวเรื่องอะไร ฉันกังวลเรื่องอะไร ฉันห่วงเรื่องอะไรอะไรเงี้ย เหตุผลที่เรากลัวอย่างหนึ่งคือ เพราะเราไม่เชื่อว่า เพราะเราไม่เชื่อมั่น เพราะเราไม่เชื่อมั่นและเราไม่เชื่อใจ ทีเนี้ยการเชื่อใจมันเกิดจากอะไร การเชื่อใจอ่ะคือเราต้องไม่ใช่เชื่อใจในตัวเขา และไม่ใช่เชื่อใจในตัวเรา แต่เชื่อใจในจักรวาล เชื่อใจว่าไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นจักรวาลดูแลฉันอย่างดี ทีเนี้ยการที่เธอจะเชื่อใจได้ คือมันต้องผ่านกระบวนการกลับมาเชื่อว่าตัวเองได้รับการดูแลอย่างดีมาเสมอ คือการกลับมา work กับข้างในกับ inner ของตัวเอง กลับมาเช็คซิว่าไอ้ความกังวล ความวิตกกังวล ความกลัวทั้งหมดทั้งปวงมันเกิดจากอะไร กลับมาเห็นแผลของตัวเองก่อน แล้วกลับมาสร้างบทพิสูจน์ใหม่ให้กับความกลัวของตัวเอง เพราะเราจะไม่สามารถศิโรราบได้ ถ้าเรายังไม่เชื่อมั่น ไม่เชื่อใจในตัวเองและในจักรวาล ไม่ใช่โลกภายนอกนะ ในตัวเองและในจักรวาล เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อมั่นในตัวเอง มันจะเป็นเชื่อมั่นแบบไหน เชื่อมั่นว่าเราเป็นที่รักเสมอ เชื่อมั่นว่า เราได้รับการดูแลเสมอ เชื่อมั่นว่าคนอย่างเราสามารถมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเราได้เสมอ เชื่อมั่นว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจักรวาลดูแลฉันเสมอ แบบเนี้ย คือพอเราจะเชื่อมั่นอย่างนี้ได้ มันต้องกลับมา work ทั้งหมดเลย ว่าไอ้ที่ผ่านมาคือเรากลัวอะไร แล้วอะไรคือเหตุผลของความกลัวนั้น กลับมาเห็นบาดแผลของตัวเอง กลับมา work กับตัวเอง แบบ เข้าไปเปลี่ยนแว่นตา ไม่ใช่กลับไป เข้าไปเช็ดแว่นตาที่เรามองโลก ให้มันชัดขึ้น ให้มันใสขึ้น เพราะณปัจจุบันเนี้ยเราอาจจะมองโลกแบบที่มันเคยเป็นในชีวิตของเรา มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถเชื่อใจอะไรได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา healing แล้วมันจะทำให้เรากลับมาเชื่อใจในตัวเอง กลับมาเชื่อใจในโลก กลับมาวางใจในโลก พอมันเชื่อแบบนั้นนะมันจะเป็นความคิดที่แบบว่าสมมุตินะในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าวันนี้เขาไม่ติดต่อเธอมาใช่ปะเธอจะกลายเป็นคนถ้าวันนี้เขาไม่ติดต่อมา แล้วเธอเชื่อใจในโลกและเชื่อใจในจักรวาลแล้ว เธอจะคิดแบบนี้ว่า ไม่เป็นไร ถ้าเขาใช่ ยังไงเขาก็ติดต่อมา ถ้าเขาคือคนคนนั้นของเราจริงๆ ยังไงเขาก็ติดต่อมา แต่ถ้าสุดท้าย เขาไม่ติดต่อมา ก็แปลว่าเขาไม่ใช่ ซึ่งจักรวาลได้ทำหน้าที่ของเขาแล้วในการปัดคนนี้ออกไป ทุกอย่างคือที่เกิดขึ้นดีทั้งหมดดีทั้งนั้น มันก็จะทำให้เราวางใจ พอเราวางใจคือเราก็จะปล่อยวาง เราก็จะหยุดการควบคุมทั้งหมด ไม่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้น มันมีทางออกเสมอ เหมือนกันกับเวลาที่เราเครียดๆในเรื่องสถานการณ์ต่างๆในชีวิตอ่ะ พี่เป็นจะมีประโยคหนึ่งที่พี่จะบอกกับตัวเองตลอดเลยนะว่า เมื่อปัจจุบันนี้ปิดอ่ะ มันจะมีหน้าต่างหรือมีช่องอะไรสักอย่างเปิดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราแค่ต้องตั้งสติ calm down ใจเย็น แล้วก็เชื่อมั่นและวางใจว่ามันจะมีทางออกเสมอ พี่แอ๋วยกตัวอย่างเคสตอนที่พี่แบบ ตอนช่วงโควิดเนาะ ตอนนั้นพี่แอ๋วทำงานอยู่ที่ดูไบ พี่แอ๋วทำงานอยู่ที่ดูไบแล้วก็จริงไม่ได้อยากกลับเมืองไทยในตอนนั้น แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกว่าสถานการณ์มันค่อนข้างที่จะรุนแรงมาก แล้วก็นั้นอ่ะมีไฟบินเที่ยวสุดท้ายที่กำลังจะพาคนไทยกลับบ้าน ตอนนั้นตัดสินใจแล้วว่า ยังไงก็ต้องกลับ เพราะ เราไม่รู้ว่าสถานการณ์เนี้ยมันจะยาวสักแค่ไหน เราไม่รู้ว่าสถานการณ์เนี้ยมันจะจบลงแบบไหน เราไม่รู้ว่าเราจะกลับบ้านแบบมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต เพราะฉะนั้น ไม่เป็นไร ไม่ว่ายังไงจักรวาลจะดูแลฉันอย่างดี ฉันแค่จะกลับบ้าน กลับมาอยู่กับที่บ้านก่อน แล้วสุดท้าย จะทำงานอะไร จะทำมาหากินอะไร เดี๋ยวสุดท้ายเขาก็จะมีทางออกให้เราเอง พี่ก็ตัดสินใจกลับบ้านเลย ตัดสินใจกลับบ้านเลย เพราะเราเชื่ออยู่แล้วว่าเดี๋ยวจักรวาลเขาดูแลเราเองคนอย่างเราอะหางานที่ไหนก็ได้ พี่มี mindset แบบนี้อยู่แล้ว พอมันกลับมา มันก็ได้รับการดูแลอย่างที่เราเชื่อว่าเขาจะดูแลเรา พี่กลับมา ได้ประมาณ หลังจาก quarantine อะหลังจากกักตัวอยู่ประมาณ 14 วัน พี่ นอนเล่นๆอยู่ 4 วัน พี่ก็ได้งานแล้ว มันแล้วก็พอได้งานแล้วหลังจากนั้นก็ทำงานต่อมาเรื่อยๆ คือการวางใจคือเราต้องเชื่อใจว่าสุดท้ายเราจะได้รับการดูแลอย่างดี สุดท้ายเราก็จะได้รับการดูแลอย่างดี แล้ว พอเราเชื่อมั่นพอเราวางใจอะเราจะ connect กับตัวเองได้ เราจะเป็นตัวของเราเอง แล้วเราจะมีความสุข แล้วเราจะเบ่งบาน มันจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้มีความกังวล เราไม่ได้มีความเครียด เราจะปล่อยให้ทุกอย่าง let it be อะ มันจะแม้กระทั่งในความสัมพันธ์ เราจะไม่มานั่งแบบ เอ๊ะเขาจะโทรหาฉันไหมหรือเขาจะติดต่อมาไหมเอ๊ะเขาจะรักฉันหรือเขาจะไม่รักฉัน มันจะกลายเป็นแบบว่า let him ให้เขาทำแบบที่เขาอยากจะทำให้เขาเป็นในแบบที่เขาอยากจะเป็น ส่วนเราเป็นในแบบที่เราอยากจะเป็น เป็นตัวตนของเราจริง ๆ แล้วพอเรา happy อ่ะเราไม่ได้กังวล เราไม่ได้เครียดกับอะไรเงี้ย มันจะทำให้เรา drop energy ของเราลง สิ่งที่พี่เห็นนะ หลังจากที่เราผ่านกระบวนการ healing แล้วพี่เอาผ่านกระบวนการเชื่อมต่อกับตัวเองแล้ว แล้วกลับมา recheck ว่าไอชีวิตฉันเนี่ยฉัน happy กับอะไร ฉันหาความชอบของฉัน ในสิ่งที่ฉันชอบทำฉันทำในสิ่งที่ฉันชอบ แล้วฉันหา activity ที่ทำให้เรารู้สึกเบิกบานในหัวใจ มันทำให้เรา drop ตัวเองมาอยู่ใน feminine energy มากขึ้น แล้วมันทำให้พี่อะศิโรราบศิโรราบคือพี่ไม่ควบคุมอะไรเลย ไม่ได้สนใจอะไรเลย และสำคัญอีกอันหนึ่งคือพี่ไม่ควบคุมตัวเอง ไม่ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง สมมุติว่าวันนี้คุยกับคนนี้แล้วรู้สึกว่า เดิมทีอะเราจะเป็น ก้าวขา ขาหนึ่งอยู่ที่เขาแล้วขาหนึ่งอยู่ที่เราคือเหมือนแบบ protect ตัวเองไว้อยู่อะคือเหมือนแบบไม่ได้ก้าวไปทั้งหมด แต่วันนี้เรากลายเป็นคนที่ไม่ได้ก้าวครึ่งครึ่งอะเราก้าวไปเลย เราก้าวไปเลยโดยที่เราไม่กลัว เพราะเรารู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกอย่างล้วนดีเสมอ ทุกอย่างล้วนดีเสมอ เราแค่ enjoy the moment enjoy moment นี้ไปแล้ว enjoy moment นี้ไปก่อน แล้วมันเกิดการที่พอเราก้าวไป เราก้าวไปในเวอร์ชันของ feminine เราไม่ได้ก้าวไปในเวอร์ชันของผู้หญิงที่พยายามควบคุมทุกอย่าง และพยายามทำให้เขารัก แต่เราก้าวเข้าไปใน way ที่ เป็น energy ของเบาๆ เอา energy สบายๆ energy ที่แบบไม่ได้เร่งรัด หรือว่าไม่ได้พยายามที่จะทำให้เขาชอบเรา เป็น energy แบบ วางใจอยู่แล้วว่ายังไงก็ฉันอะคือถ้าไม่ใช่ฉันแล้วจะเป็นใครอะมันเป็นแบบเนี้ย คือมันเป็น energy แบบเนี้ย แล้วถ้าสุดท้ายแล้ว ฉันเป็นฉันแบบนี้แล้วเธอไม่ชอบฉันก็ up to you ค่ะไม่ได้มีอะไรเลยอะไรเงี้ย พอมันไปด้วย energy แบบเนี้ย มันจะทำให้ energy ของเรามันเป็น energy ที่สบายสบาย แล้วมันจะทำให้คนที่เขาคุยด้วยอะเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานนี้ แล้วเราจะเริ่มเห็นความเป็น masculine ของเขาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะเริ่มเห็นเขาไล่ล่าเราขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดนึกออกปะ พี่แค่จะบอกว่าการที่เราจะหยุดสามารถหยุดควบคุมอะไรได้ เราอาจจะต้องมานั่งสำนึก เราอาจจะมานั่ง จำไว้อย่างหนึ่งว่า โลกภายนอกอ่ะมันเกิดเรื่องราวมากมาย ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่อยู่รอบตัวเราได้ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือ action ของเรา react ของเรา การปฏิบัติการตอบโต้สถานการณ์นั้นๆ ผู้คนยังปฏิบัติกับเราเหมือนเดิม สถานการณ์ในโลกยังเป็นเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะพอเราเริ่มกลับมามอนิเตอร์ตัวเอง กลับมาที่ควบคุมโลกภายในเนี่ย โลกภายนอกมันจะค่อยๆเปลี่ยน การมองโลกภายนอกมันจะค่อยๆเปลี่ยนมันจะโลกภายนอกยังเป็นเหมือนเดิมแหละแต่เรามุมมองที่เราเห็นมันจะเปลี่ยนไปและอีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อเรารู้ว่าเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้สิ่งหนึ่งที่เราควรมีก็คือมีขอบเขตที่ชัดเจนมี boundary พอเรามีทุกอย่างพวกนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะสามารถปกป้องตัวเองได้เสมอ เราสามารถปกป้องตัวเองได้เสมอแล้วมันจะทำให้เราสามารถ drop เข้าไปสู่ feminine energy ได้พี่จะบอกว่า เอาจริงๆน่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยพี่ว่ามันเป็น process ของการ work กับตัวเองจริงๆมันเป็น process ของการ work กับตัวเองจริงคือพี่ว่ามันมีกระบวนการ work กับตัวเองหลายกระบวนการนั่นแหละแต่ว่าพี่มาเห็นวิถีของการ work กับตัวเองของพี่มันเป็นแบบนี้รูปแบบมันเป็นแบบนี้มันก็เลยรู้สึกว่ามันเห็นตัวเองค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนาไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดจากการมอนิเตอร์ตัวเองเนาะมันอาจจะเกิดจากหนึ่งคือพี่ว่า ด้วยความที่เราอินกับเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วมาตั้งแต่ปี 2016 อินกับเรื่องจิตใต้สำนึกอินกับเรื่องจิตวิทยาอินกับเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เลยทำให้เราไปลงเรียนไปลงอะไรเงี้ย ทีเนี้ยมันก็เลยทำให้เราสามารถเข้าถึงเรื่องราวเหล่านี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเปลี่ยนได้ง่ายแต่พี่จะบอกว่า keyword ที่ทำให้พี่เปลี่ยนจริงๆคือ self concept นะทุกคนพอ self concept แต่การที่ทำแล้วก็เป็นการลงมือทำแบบลงมือทำเลยอะจริงกับตัวเองเลยตัดสินใจเลยว่าฉันจะทำฉันจะเอาตัวเองกลับมามันก็เลยทำให้เราเปลี่ยน self concept ของเราได้ง่ายแต่กระบวนการทั้งหมดของ self concept อะ ที่ทำให้พี่สามารถตัดสินใจและทำได้ง่ายคือพี่กลับไปเข้าใจก่อนว่าอะไรที่มันชักใยอยู่เบื้องหลังอะไรมันคือเหตุและผลก็คือการกลับไปดูในเรื่องของภาษาวิทยาจิตวิทยาไปดูในเรื่องของ attachment style ไปดูในเรื่องของกระบวนการทำงานของสมองอะไรเงี้ยหรือว่า พี่เรียกมันว่าหนังสือกู้ใจพังหรือว่ามันคือการ reprogram ตัวเองพอมันเข้าใจเรื่องนั้นนะมันก็จะสามารถกลับมาทำ self concept ของตัวเองได้ง่ายถึงได้บอกว่าเฮ้ยทำไมพี่ถึงแบบอยากให้ทุกคนมาลงเป็น unlimited คอร์สมากกว่าเพราะว่ามันคือกระบวนการที่พี่เดินทางแรกพี่เดินด้วยทำความเข้าใจกับมันก่อนกับเรื่องราวเหล่านี้ที่เรากำลังศึกษาก่อนอย่างลึกซึ้งแล้วเราก็ค่อยไปที่ self concept แล้วเราก็พอ self concept มันจะกลับไปเห็นความคิดความเชื่อของตัวเองก็จะตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมกูคิดกูเชื่อแบบนี้กับตัวเองวะมันก็เลยจะเป็นการ healing การ healing คือการกลับไปแก้ความสัมพันธ์ที่เรามีกับตัวเองและความสัมพันธ์ที่เรามีกับผู้คนกับความสำเร็จกับเงิน พอมันทำอย่างนั้นมันพอมันเสร็จ3กระบวนการมันทำให้พี่กลับมา phase ที่4คือพี่ เชื่อมต่อกับตัวเองมากขึ้นอ่ะพี่เป็นตัวของตัวพี่เองมากขึ้นพี่ชอบตัวเองมากขึ้นเวอร์ชันนี้คือเวอร์ชันที่แบบ complete แล้วสำหรับพี่มันทำให้เราไม่ได้ need ใครเข้ามาเพื่อเติมเต็มเราเลยแล้วเราเป็นตัวจริงที่สุดเวลาอยู่กับใครเราเป็นตัวจริงของเราเราไม่ได้ pretend ที่จะเป็นใครสักคนเลย แล้วสุดท้ายใครจะชอบเราหรือไม่ชอบเขา I don't mind เลยอ่ะคือใครจะชอบฉันไม่ชอบฉันไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือใครก็ตาม I don't mind และ I ก็ไม่ได้โกรธด้วยแล้วมันก็ไม่ได้อะไรก็เป็นเรื่องธรรมดาคนไม่ได้จับเราไม่ได้จำเป็นต้องชอบใครทุกคนในโลกเนอะปะมันกลายเป็นเราอยู่ใน energy นั้นพอเป็นใน energy นั้นอะปรากฏว่าทุกสิ่งที่เราคิดทุกสิ่งที่เราต้องการมันดึงดูดเข้ามาโดยอัตโนมัติเพราะอย่างที่เข้าใจเลยว่าเวลาที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตเรามันดึงดูดเข้ามาในชีวิตเราด้วยจิตใต้สำนึกและ 95% ของชีวิตเราดำเนินด้วยจิตใต้สำนึกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่า ไอชีวิตเราทำไมมันแบบเป๋ๆอย่างงี้วะลองสังเกตจิตใต้สำนึกของตัวเองดู วิธีการสังเกตจิตใต้สำนึกของตัวเองก็ง่ายมากเลย ให้สังเกตสถานการณ์ผู้คนชีวิตรอบข้างเรา360 องศา ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันนี้จะทำให้เราเห็นว่าไอ้ความคิดความเชื่อที่เรามีกับตัวเองเป็นอะไร คืออะไร ความรักที่เรามีเป็นแบบไหน มันจะทำให้เราคิดได้ แล้วพอมันศึกษาทั้งหมดอ่ะ มันจะค่อยๆ drop มันถึงได้ต่อยอดมาที่ feminine กับ masculine energy มันถึงค่อยๆ drop ทำให้เราจริงกับตัวเองมากขึ้น จริงกับตัวเองจนทำให้เราอ่ะกลายมาเป็นพลังงานที่เราต้องการเป็นมากขึ้น ทั้งหมดนี้ทุกคนมันเป็นการเดินทางของพี่นะคะ มันเป็นการเดินทางของพี่แล้วก็อย่างที่บอกแหละพี่มีคอร์ส Unlimited นะคะ อยู่ในสามารถสอบถามได้ผ่าน LINE นะคะ ก็ยังเป็นราคาเดิมนะคะ แต่คิดว่าไม่แน่ใจว่าในอนาคตมันจะเพิ่มราคาจากนี้ไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นใครแบบยังไม่อยากพลาดราคาที่มันอยู่ใน range เนี้ยก็สามารถสมัครได้ หรือใครที่แบบไม่มีสตุ้งสตางค์ไม่มีbudget ก็สามารถสมัครเป็นคอร์สคอร์สได้นะคะ แต่ละคอร์สมันจะมีมูลค่าของมันอยู่ก็สอบถามรายละเอียดได้ แล้วก็พอพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยเติมให้มันครบตาม Unlimited แบบนั้นก็ได้นะคะ คอร์สของ Unlimited จะมีพี่คอยเป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนร่วมเดินทางนะคะ ก็จะให้ชั่วโมงในการปรึกษากันอยู่เป็นปกติ แต่ถ้าเกิดว่าคอร์สอื่นๆ ก็จะเป็นเคส by case แล้วแต่ว่าเคสใครเล็กเคสใครใหญ่อย่างเงี้ยพี่เอ๋จะอ่านการบ้านส่วนใหญ่จะมีการบ้านให้ทุกคนให้ทุกคอร์สนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดแบบมีคนสะดวกอยากส่งการบ้านให้อ่านอย่างเงี้ยเราก็จะไกด์สามารถไกด์ได้อะไรเงี้ยก็ประมาณนี้ทุกคนก็ใครสนใจนะคะ อยากเป็น best version ของตัวเองแล้วอยากแบบใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อยากเป็นคนที่เชื่อมต่อกับตัวเองได้ อยากเป็นแบบ เป็นคนที่ complete กับตัวเองได้อะพี่เอ๋แนะนำข้อที่หนึ่งเลย ยังไม่ต้องลงเรียนก็ได้ แต่ให้ไปหาคอนเทนต์อะไรประมาณนี้ทั้งคนไทยกับต่างประเทศมีเยอะมากนะคะถ้าสามารถฟังได้ให้จดจดแล้วลงมือทำเพราะว่า keyword มันอยู่ที่ลงมือทำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลงมือทำแล้วยังไม่รู้ว่าไปถูกหรือไม่ถูกอยากได้ไกด์ก็สามารถสมัครเรียนผ่านไลน์ที่พี่ขึ้นให้ได้นี้นะคะ แล้วก็สอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน สวัสดีค่ะ